สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปกล้อง 3 2 1
อะไร
ถ่ายนี่ไงวิดีโอ ไปไหนแล้ว
ถ่ายรูปให้แม่
กินข้าวกันนะครับ
นั่งดีๆนะตกนะ
อันนี้เป็นปู เอ๊ะ อะไรนะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น อันนี้เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่อ กุ้งอบวุ้นเส้น นี่ แล้วก็อันนี้เป็น ห่อหมกทะเล
ไม่เป็นไรที่ บ้านเอ้ยที่โรงแรมมี ถึงแค่นี้ไปก่อนลองท้องไปก่อน
<laughs>
เอาได้เลย
เก่งมาก
เอาอีกเปล่า มาหาทำดิ 1 2 3 เออ
เซ็กซี่
ตอนนี้นะครับทุกคนเป็นเวลา 5:53 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็เรากำลังจะเดินไปดูพลุกันครับทุกคน แล้วก็ร่วมเขาดาวกับทุกๆคนนะครับผมอ่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย ตื่นเต้น <laughs> นี่ทุกคนมีคนมาเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ่งมังกรไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ หม้อแม่นาค <laughs> โอ่งมังกรมาจากไหน 6 5 4 3 2 1 ปีใหม่แล้ว เย้ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน <laughs> เย้สวัสดีปีใหม่นะครับ เต็มไปหมดเลย โอ้ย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  เสียวอ่ะ โอ้ย สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกรอบนึงนะครับผมตอนนี้ก็เป็นปี 2022 แล้วนะฮะขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยนะครับปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอให้ปัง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 กันทุกคนเลยนะครับ พลุแบบอลังการมากหัวหิน โอ้โห <laughs> โอ้ อุ๊ยอันนี้สวย โอ้ โอ้ โอ้อันนี้สวยมาก โอ้ โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ อุ้ยชุดนี้แบบสวยมากอ่ะเซตเนี้ย โคตรสวยเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคมแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังไปเล่นน้ำจริงๆเพิ่งตื่นยังไม่ได้อาบน้ำแต่งเขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรเลยเมื่อกี้ไปกินข้าวมานะครับผมแล้วก็วันนี้จริงๆคือไม่มีอะไรเลยอยากพักผ่อนแบบพักผ่อนเวอร์ๆเลยอะเพราะว่ากลับไปก็คือทำงานรัวๆนะครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้คงไม่ได้ทำงานอะไรแล้วก็คงแบบลันลาอยู่แถวเนี้ยแหละทั้งวันตอนนี้ก็เลยจะมาเล่นน้ำก่อนนะครับเพราะว่าหลานนะเล่นน้ำแหละเข้าห้องนี้เลยก็ได้เข้าได้ป่าวะได้ดิ ไปเล่นน้ำกันครับ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้อง ชุดน่ารักจัง
อ่ะพวกเราขอไปทะเลได้ไหมว่าผมเพราะผมนัดกับเพื่อนว่าเจอกันที่ทะเลนะ มีกระสุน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  ว่ายน้ำไอ้ว่ายน้ำ
นี่นะฮะมาทานข้าวกลางวัน ทุกคนได้ข้าวหมดแล้วยกเว้น เราโอ้ยพี่บุญ ดีๆเสียดาย เย่ของเรามาแล้ว เป็นปลาหมึกย่างซีอิ๊วนะครับผม ปลาหมึกใหญ่มาก ตัวอย่างใหญ่เลยอะ กิมจิแบบ
เอาลง
คำเดียวก็หมดแล้วอะ
อันนี้หล่น เก็บขึ้นมาได้ไหม
อะไร นี่กลับมาโรงแรมแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะไปเล่นทะเลกันอีกแล้วนะฮะไหนๆมาแล้วก็มาให้มันคุ้มค่านะครับคุณผู้ชมก็เลยจะไปเล่นทะเลกันนะครับ ไปกันครับ บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย ไม่ใช่ บอกว่าในจระเข้ด้วย เอาใหม่เอาใหม่สมมติว่า เอาไว้กันเป็น
ทุกคนเป็นจระเข้หมดเลย คุณนายล่าเขาดูดิ ดูนายล่าเขาดิ แกดูนายล่า เป็นจระเข้เอลินเป็นจระเข้แล้ว
มาช่วยจับพี่ปุ้ย
ลงน้ำมา
I've been stolen from your world, dealing with a breakup, wondering the way,
โอ้โคตรสวยอะ โอ้ยทำไมไม่มาโรงแรมนี้ตั้งแต่แรกวะ
It's one more year today. I wonder if it matters. I have said too much, I do agree. If I had my way, you come back. I would like to see those hazel
เดี๋ยวเราจะพามาทัวร์ห้องกันนะครับ ทาดา ถือว่าห้องโอเคอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ จ้าดา มาแล้วฮะทุกคน คือว่าอันเนี้ยเป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่โรงแรมแรกที่เรามาพักเนาะ เนื่องจากว่าจริงๆอ่ะเราตั้งใจว่าจะมาหัวหินก็คือ 31 1 2 ใช่ไหม แล้วก็กลับใช่ป่ะ แต่ว่าความทะเลถลายมีอยู่จริง ก็คืออยากอยู่ต่ออีก1คืนนะครับ ก็เลยจองโรงแรมเพิ่มเลย แต่ว่าพ่อกับแม่กลับไปแล้วนั่นแหละก็คือว่าจะมาพักที่นี่นะครับ1วันเท่านั้น แล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับ แต่แบบเสียดายมากเลยอ่ะ คือว่าโรงแรมอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแพงมากอ่ะทุกคน น่าจะเจอโรงแรมนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็น่าจะพาพ่อกับแม่มาพักที่โรงแรมนี้ด้วย เพราะว่าโรงแรมนี้สวยมาก เสียดายมากๆจริงๆ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้รู้แล้ว เดี๋ยวไว้คราวหน้าเจอกันจะพาพ่อกับแม่มาแน่นอน
Night turns into day. I don't wanna wait home. We can feel the same. Nobody will ever know. And it's a kind of limbo that I'm in. When are you gonna let me? Let me slowly touch your skin. You and me will never be. It's clear to see I've said too much. I do agree. If I had my way, you come back. I just like to see those hazel eyes again. As I sit here, sitting all alone, on the same place you kept telling me I was the one. And all these letters, everything we knew. Even though you're gone away, my heart has gone with you. Even though you've gone away, my heart has gone with you.